สวัสดีครับแล้วก็ยินดีต้อนรับอยู่กับผมคุณยูกินะฮะแล้วก็วันนี้เรากลับกันมาในชายนี่เดยกันอีกแล้วครับเดี๋ยวมาต่อกันเลยใน EP พีสามนะยังค้างอยู่เหมือนจะจบไป้ตอนทำงานเสร็จแล้วาาใช่ไหมผมก็ลืมนะฮะอทเรแ้วผมนะ ก็คือคุยกันว่าไอแม่เซคัยน้โยคุณโยโกะเขาจะไปต่างประเทศแล้วทำไงกันดีเขาจดการไม่อยู่เธอบอกว่าเดี๋ยวจะมีผู้จัดการชั่วคราวมาอยู่แทนไม่แน่ใจเลย จจะเป็นผู้ชายที่เคยอยู่ก่อนหน้านี้คุณเธอน,เนี่มามาเฝ้ามาโคตดทุกวันเลยนะ ค่ผ่านมาแล้วคิดว่าทะเลนี่สวยดีนะแต่ว่าพาิที่ตกเนี่ยมันสวยมากเลยใช่ไหมเธอแบบว่าเธอเพิ่งย้ายมาปีที่แล้วบอกว่าไม่ค่อยได้เห็นบ่อยอะไรประมาณนี้ แล้วอยู่ที่ไหนก่อนล่งที่จะย้ายมานะ่ะไกลมากคุณพ่อฉัน,นเป็นนักเ่น,นะเน,นักค้นขวา้าแต่ว่าเธอก่อนอันนี้คืออยู่บนเกาะที่แบบว่ายังไม่ได้คือเป็นเกาะล้างอะประมาณน,นั้นอนะมันก็ไม่เสียร้างหรอกแต่มันเกาะที่มัน มันไม่ได้มีการมีคนเข้าไปนะาครับเธอบอกว่าตอนนี้เธอมาใหม่ๆเนี่ยก็คือไม่ค่อยจะชินกับญี่ปุ่นแต่ว่าก็มีคนช่วยมาโคโตะแน่นอนแล้วคนที่ใจดีด้วยกับเธอเนี่ยคือใครงั้นเหรอความลับนะ่ะ แล้วคิโยราสังคิโยเราสั้งมาทำอะไรที่นี่เหรอถ้าเกิดจะกลับบ้านเนี่ยทำไมไม่ไปที่สถานีเลยละ่ะฉันก็คิดว่าทะเลมันสวยเหมือนกันแบบว่าไม่เนียนเลยนะแต่ว่าที่ลาดิสก็เห็นนี่นา ก็ S <S ใช่อยู่หรอกแต่ว่าชอบวิวท,ที่นี่มากกว่าそういうことにしてยน่นาิじゃไปด้วยกันไหมเพราะว่าฉันจะไปร้านหนังสือพอดีเลยทางเดียวกันนะ

いจทซุนะซังพบเจอขอบคุณมากค่ะดีมากเจทซุนะซังมาตลอดเลยหรือเปล่าคะอ๋อก็ใช่อยู่อะถ้าอย่างนั้นก็ค่อยยังชั่วหน่อยถ้างั้นไปกันเถอะ ยามากะตะซังยาม,มากตะซังารังโตเมซังมางกรธมากตอนนี้เธอไม่มานะเธอโดดงานเหรอเธอต้องแบบว่ากังวลว่าจะไปอยู่กับมาคอโตะนะอะไรประมาณนี้ะ カレンちゃんとは別でい出しを頼まれてたんですよ。おにましゅうほうがね、カレンちゃんもなくなたし、チャンスじゃないおか、ラミシェル。ほとんどね、今のハーチャーかー、ヒータレー。先輩のユニケバー、デッドボン、メユニア、カラーゴーバー、ペンバーン、コーラー。 ของั้นเลยนะพวกเราเนี่ยไปชวนเซ็มไปไปงานเทศกาลกันเถอะก็ไปด้วยกันนะถ้าอย่างนั้นขอตัวก่อนนะคะพวกเรามีธุระรุ่นพี่เนี่ยหมายถึงอีโต้เหรอ バモレクイバーセンニーハラミスイキナトチャクイタシマツンマリオサマリクダサイ。オーラコンドノデシャコソウ、ブロナクシュバイジャマランナー。 เธอเดินเสียไปจอดตนะเธอจะพลาดรถไ,ไฟเลยนะโททีอ่ะวันนี้อิตาลุะกลับบ้านเนี่ยฉันเคยบอกแล้วช่มอบฉนันอย่าก,กัน,น่ะแล้วก็อิตาลุ่นะไม่ได้อยู่กับฉันวนก็ช่วงท่่ก คือคุณพ่อเนี่ยไปไม่อยู่ตอนช่วงซัมเมอร์น่ะ,นะก็เลยฝากอิตาลุเอาไว้ต่รู้จังไม่อยากกลับสินะแต่ว่าต้องกลับนะไม่อยากอิตาลุยังอยู่กับพี่นิ่นะพี่ก็รู้สึกอย่างนั้นนะแต่ว่า

ทำไมไม่ไปกับเธอล่ะก็เออมันก็เป็นเรื่องดีนะ,<งล>ะที่จะได้ใช้เวลาด้วยกันมากเท่าที่มากได้ประมาณนั้นน่าจะบอกให้ไปค้างอะไรประมาณนะั้นอ่ะ,<งล>ะอยากจะนั่งร<ล>ถ<ะ>ไฟไปกับพี่มาใช่ด้วยกันกน<งล>ะ よしいい子だ、うん、間もなく二番線に大原入管駅が到着いたします客船までお下がりください安心したのかなうん至るなやつ、うん、ほらじゃあアニ寝てるあ寝てる หนูว่าอ,อ,อิตารุเนี่ยจะชอบเอ่อจะติดเธอมากเลยเธออยู่ที่โมเทนฮาระใช่ไหมเธอต้องเปลี่ยนเปลี่ออยนสาออยรถนะพานไม่เป็นไรหรอกนะเธอหลับไปแล้วนี่นะออหรือว่าอยากจะให้ฉันเนี่ยไปพาเธอไปแนะนำกับพ่อกันล่ะ เหมือนว่อิตา루เนจะชอบเธอมากบางทีแท่จะต้องไปแนะนําเธอในฐานะคู่มั่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะไปค้างครับขอบคุณมากเลยนะไม่ต้องหลอกแค่นี้เองเธอทำให้อิตา루ใจเย็นนี่นะมี่วยได้มากเลย At, road, แมื่วาอเราจะกลับบ้านไปแล้วบางทีฉันก็คงอยู่ที่ทะเลเหมือนเดิมและใช้หาดเหมือนเดิมและก็แวะมาได้นะสู้ต่อนือาก็คงอยู่ไ้มาลื่นนเป็นงานเทศกลสตเาสต์มาสตสต์เมดา็ตน็เ็ เหมือนเธอจะรู้มากกว่าฉันอีกเนี่ยทั้งที่ฉันเป็นคนท้องถิ่นแท้ๆเขาไปช่วยงานนะจำค,คาเ้นได้ไหมน้องสาวของอีโต้ไอ้น้องสาวของคาโต้นี่ย เ,าเ,าเ,าเาออยาว,ยเยว่า,า,วนนาวทีา่รับงานเสร็จแล้วเหมือนจะโดนพ่อของคาโต้ล่าไปหลายสิ่งหลายอย่างนะแล้วคน,น,นต้องหาทางหนีออกมาแล้วเธอเราว่าไงอะ มันก็ลองมาดูงานเทศกาลส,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 สิมีศาลเจ้าเล็กๆวยู่นะ<งาน>สนุกดีไปคนเดียวจะน่าเบื่อนะมาจจะชวนไซออนจิชวนเพื่อนไปด้วยนะแล้วนายละ่ะฉันเหรอนายจะไปกับใครหรือเปล่าเอวคงไม่ไมไมนะเนะรียมง,งา,นานเสร็จนะฉันก็คงกลับบ้านแต่ อ,ののอยากจะไปกับฉันไหมที่งานเทศกาลตอบชัวแวันอก็ได้อยู่อ่ะเดี๋ยวฉันนำทางให้ ฮารมา,รรม,า,ามัสฮารามัสวันงามชินเซ็นนี่お乗り換えの方はที่ถัดไปถ้าเธอมาด้วยนี่ฉันก็มีเหตุผลให้หนีออกมาได้เลย ไว้เจอกันนะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันพูดไปจริงๆอะ่ะ 何だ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 だ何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 だだ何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 だ

行ってくるわね。行ってらっしゃい。お待たせ。遅い。うるさいわね。すぐに来たでしょ。ここに来る時間が遅れたのに何でなでってるのよ。たるんでるわよね。たるんでない。こっちは店の仕事もあって大変なんだから。だったら店で仕事してればいいのに何よ。まあまあ。それに。 うちは病気の娘を抱えて大変なのよおたふくだったかしら娘さんの年だと重くなるんでしょえええええそんな時に海外出張なんていいの今からでも取りやめにしたら本社には私から言っておくから結構よそれよりここに来るのが遅れたのは前のせいじゃないごめんさつうちだっておたふくかぜおたふくかぜ感染しちゃった うんうんうちの子は小さい時にやってるから大丈夫よかったうちのはね昨日思い詰めた顔してタウタシテテヨてタウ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 タっタウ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 

ういいん、ええ、お願いはあまあまあ落ち込まないだってさあんまりじゃないそうだけどほらきっといいこともあるようん。

幹部になるための大事な資金石だってそうなんですか洋子さんパリの仕事で帰り咲くとか言ってたわよ帰り咲くってそれじゃあここの仕事が最果てのルケーチみたいじゃないですか社員の人からするとそうなんじゃないのそれってすごく失礼なしょうがないしょうがない私らバイトとは違うも、うん いいうなんでで、それなんだけどなんか聞いたさっき聞いた話だとサクヤさんが今日明日は店長代理をやるらしいよああそっかサクヤさんも社員だっけでその後は別の店長代理が来るんだってああ別の店長代理前の店長だって ก็คือเดี๋ยวจะมีคนมาก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมีผู้จัดการอีกคนหนึ่งมาที่หลังนะซาุยะซังาเร่ลยายร่ซเลาร่ลยเ่ลยาุย่ยา่

จะทำอะไรก็ได้ไม่ใช่เหลอเป็นเกี่ยวกันเลยเนี่ยฉันกำลังกลับบ้านแต่เธอเพิ่งแบบว่าไปทำธุระเรอจะซื้อของเหลือสักอย่างนะเออเป็นเมอร์เซนารีแล้วกันกินเอาแบบฮาฮไปบ้านของเธอเนี่ยเป็นหานรับจ้างสินะเป็นตามไปนะ <c oughs> 列この中で騒ぐなよ。迷惑だろう。あんたがバーカなこと言うからじゃ。バカなものか知ってるか。フランスじゃ傭兵部隊っていうのがあってたな。うん。ルマが今度乗る。知りたくない。知りたくない。知りたくない。つまらないやつだ。つまらないのはあんた。そういえば黒田は明日のお祭り。 なにそれハラミハマジンジャーハラミハマジンジャーって。あなたのエノチジンさんじゃなくなる。それうわ、そぼそ。ジモトノマツリパカニソンな。おとし、いこしてきたんだから、ジモトビニエンがしゃみるうえんろ。それもそぼそだし、いかないともけなほんまにパイヤ。 ว่าเธอไม่มีแฟนหรือเปล่านะแล้วมันเกี่ยวอะไรเรื่องแฟนกันเล่านายก็ไม่มีใครเหมือนกันแล้วนะแต่ว่าฉันมีแผนนะไปกับผู้หญิงเหรอใช่แล้วอิลกำลังจะบอกนะ

รุ่น,นพี่นี่น่ง้ะ,ะ,ะซึ่งกลับมานะากลับมา,าบ้านเหรอ หรือว่าจะไปนอนที่อื่นมาแล้วกลับมาเหรอคะเอออ่าตอบใช่แล้วกันอออหอหมกそうだよไม่ใช่นะまあそういうわけだから よ o なんだよส人でนดここで待ち合わせてたのかเっとอあีんなと่ทですお前ら本ี่いいなที่ที่ท,นนทีัที่นีทีนะี่ที่นี่นท,กกท,นที่นน่ที่ที่ทน่ี่ทย่ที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 ่ทน่ที่ะี่ที่ีท่ だから、手伝ってくださいそうだったあとは言わせませんからね無理やりでもねカレンちゃん何を、今先輩を説得してるんだから後にしてよ先輩、先輩いいって言ってるよえ本当にああ、手伝ってやるってどうせ、またカレンの親父さんが張り切ってるんだろう。<laughs> うんただし、祭、ま、りが始まるまでな らいなおそ<タッ><し>まで付き合うだいじょじゃ、行こうぜ。ああ、ちょっと二人に話があるから、先,先に行っていてください。そうかじゃあ、先行ってるぞ。<タッ> ก็บ,บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่ามาขโมยรุ่นพี่ไปนะะไ่ะพวกเราเพิ่งเจอบังเอิญเจอเขาเองอ่ะจริงๆนะ ว่าจะพยายามจะเข้าใกล้รุ่นพี่งั้นเหรอไม่ใช่นะมันบังเอิญอ่ะครั้งนี้จะยอมยกโทษให้ก็ได้นะถ้าเกิดว่ามีครั้งหน้าแล้วก็ไม่ยกโทษให้แน่เข้าใจไหมไม่ทําแล้วล่ะซื้อของนะ แบ立ไม่ไหวแล้วนะเยอะขนาดนี้อ่ะฮิซอว,มอวนมแล้วนมาดวนะ้อมานะ้อานะอนะมลอมาวนะ้าแนะอมอมวนละนนะนะม โอเคถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ซับสไคร์รับเพื่อเป็นกําลังใจให้ผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันละกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับสําหรับตอนหน้าก็สําหรับคลิปนี้บายบายแล้วเจอกัน